พี่น้อง สาวจอยไปซื้อกาแฟมาเนาะจ้ะ กาแฟหน้าโรงงาน ดูกาแฟจ้ะพี่น้อง สาวจอยว่ามันบ่แม่นกาแฟเด้อจ้ะ มันคล้ายๆ โอเลี้ยง สาวจอยซิมเบิ่งแล้วเนาะจ้ะ เหมือนโอเลี้ยงเลยจ้ะพี่น้อง ชิมดูแล้วไม่มีกลิ่นกาแฟเลยจ้า เพิ่งจะซื้อครั้งแรกจ้ะ รถพ่วง รถที่เขาจอดขายหน้าโรงงานจ้ะพี่น้อง กินครั้งแรก นึกว่าจะอร่อย ที่ไหนได้ไม่อร่อยเลยจ้า มันเป็นเหมือนโอเลี้ยงจ้ะพี่น้อง ว่าสิไปกินกาแฟดีดๆ แซ่บๆ แน่บ่แม่น นี่จ้ะ แก้วละ 30 บาทจ้ะ ดูดไปคำเดียวรู้เลยจ้ะ เนี่ย จะสิลองดูดอีกคำหนึ่งจ้ะ โอเลี้ยงคักๆ พี่น้อง โอเลี้ยงคักๆ เป็นใหม่ๆ กลิ่นไม่ไหม้ รวยรวย แต่ว่าคุณรวยนี่ก็มักกินเนาะจ้ะ รวย มานี่ รวยรวย มากิน มากินกาแฟเร็วๆ เอาไปทางไหนเนาะ พี่น้อง สาวจอยสิเอากาแฟให้ท่านรวยกินเนาะจ้ะ เดี๋ยวเปิด อ่ะ พี่น้อง สาวจอยสิให้ท่านรวย เพิ่นก็มักกิน มักกินจ้ะพี่น้อง กินได้เบิด สิกาแฟ สิโอเลี้ยง สินมเย็น ชาเย็น ชาเขียว กินได้เบิดจ้ะ เอาอีกไหม เอาอีกไหม เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่งสิ อย่ามาเลียในแก้วนะ เบิ่งแน่พี่น้อง สีกาแฟเพิ่น กาแฟเพิ่นก็ใหม่ใหม่อีก คือโอเลี้ยงนี่จ้ะ โอ้ นึกว่าจะอร่อย สงสัยกาแฟผสมโอเลี้ยงมั้ง อุ้ย กินท่านั้นเลยบ่เฮ้ย ปะโท คือจาบแท้ โอ้ย มึงเนี่ย มักกินกาแฟพี่น้อง คำรวย พู้นนะ กินฮอดน้ำแข็ง น้ำเย็นก็มักกินเด้อจ้ะพี่น้อง อากาศร้อน คำรวยมักกินน้ำเย็นน้ำแข็ง น้ำชากาแฟโอเลี้ยง ชาเย็นนมเย็นเอาทุกอย่าง <laughs> ขอให้น้ำเย็นเอาไว้ก่อน กินไว้ก่อน พุ้นนะ พุ้นนะ ยำน้ำแข็งอีกต่างหาก ปื้ย เสียงยำน้ำแข็ง มื้อนี้กินกาแฟแก้วหนึ่งกับท่านรวยเนาะจ้ะ ท่านรวยกินไปเกือบครึ่งแก้วเนาะ เหลือนั่นสาวจอยก็สิเอาไปกินช่วงบ่ายเนาะจ้ะ ช่วงทำขนมช่วงบ่ายจ้า จั่งใดซื้อมาแล้วก็อุตส่าห์กินให้เบิดเนาะจ้ะ เสียดายเงินเนาะ เสียดายตังค์ แต่ว่าก็สิบ่ซื้อจักเทื่ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง สิซื้อเทื่อเดียวนี่ล่ะ ครั้งแรกครั้งเดียว ครั้งสองคงไม่มีจ้ะ ละเจ้านี้ไม่อร่อย แซ่บผู้เดียวแต่คำรวยนี่ล่ะ แซ่บอยู่ผู้เดียว เฮ้ย <laughs> ขาไปลุยหยังมาอีกนั่น ไปไล่อีกวด โอเคจ้ะพี่น้องจ้า สรุปกาแฟมื้อนี้ก็เป็นโอเลี้ยงจ้ะพี่น้อง กาแฟกินโอเลี้ยงจ้า ส่ำนี้เด้อจ้า